ดูหน้ารู้เลยมึงมีความทุกข์
กูไม่ทุกข์มั้งของผมกูอย่างเงี้ย
รูปนี้พ่อหล่ออยู่
เฮ้ย
เขา
มา
ใช่
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามตรงนี้เลย นี่สุดยอด แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อแจ้งเตือนเวลาพวกเราอัพคลิปใหม่ๆคลิปเด็ดๆฮ่าๆจะได้มาดูกันนะ
กราบสวัสดีพี่บริการ กลับมาอีกแล้วกับการเปิดรูปภาพเก่าของ Ozrealman และพร้อมความลับเก่าๆ
เป็น EP 2
รอบแรกบอกเลยว่า
ปางตาย
เปิดหน้าแฟนเก่าพี่ไปแล้ว
ปางตาย
แรกตอนนี้ไปถึง 1.5 ล้านวิว
เหรอไม่น่าเชื่อ
แต่คลิปนี้เป็นรูป 18 บวกด้วย
โอ้โห
18 บวกของพ่อกับแม่ด้วย
จริงดิ
แม่เซลฟี่ตอนสาวๆ
เฮ้ย
ใจรูปนั้นนะที่พ่อไปอาบน้ำ
แต่ว่าเขามี
บ้างหลัง
เรื่องจริงนะเนี่ย
อาจจะมีหื่นกามเล็กน้อย
เรื่องจริงนะเนี่ยรูปแรกบอกเลยว่าคลิปนี้นี่เราจะเปิดโอกาสให้ตายังกับเยลีใครที่อยากรู้ว่าประวัติของเขาเป็นยังไงสมัยก่อนตายังเป็นนักเลงจริงหรือเปล่า สมัยก่อนเยลีอวบอึมเซ็กซี่จริงหรือเปล่า
เป็นยังไง
พูดขนาดนั้น
แล้วก็
หนูสวยไหมคะ
พูดขนาดนั้นเลย
หลายคนสงสัยว่าสมัยก่อนเนี่ยพี่ยิ้มกับพ่อเหมือนกันแค่ไหนแบบว่าตอนพ่อเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยหน้าเหมือนกันแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน
เปิดมาให้ทายว่าเป็นใคร
เดี๋ยวเรามาดูรูปแรกก่อนนะคะของคนคนนี้อันนี้เป็นอายุประมาณไม่น่าจะถึง12ขวบของพ่อ
สมัยก่อนมีกล้องเหรอวะ
ใครนะใครนะ
ของพ่อนั่นแหละไม่น่าจะถึง12ขวบนะ
ไปคัดที่ไหนมาวะ
ของตายังเหรอ
มาเรามาดูกัน
โอ้โห
นี่ไอชิชัด
เป็นไง
ไอ้เหี้ยโยชิชัดๆเลย
ตอนนี้กี่ขวบตอนนี้กี่ขวบตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้เป็นหนุ่ม
โอ้ยพ่อ
น่าจะมัน
โอ้โหเอาอันนี้น่าจะประมาณ17มั้ย
โอ้โหไง
57แล้วเหรอ
นี่น่าจะทำไอ้นั่นใบขับขี่
หนุ่ม
กำลังฉุนกำลังฉุนเยี่ยวที่ไหนฉุนที่นั่นเลยตรงนี้
ใครอยากรู้ว่าเหมือนพี่ยิ้มแค่ไหนเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกับพี่มายุ17ให้ดู
มีของยิ้มอายุ17เลยเหรอ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ถ้าน้องๆเขาเห็นกูอายุ17เขาอยากให้กูกลับไปทำไงวะ
ฮะ
ไม่อยากให้โต
จริงเหรอ
กลับไปไม่ได้แล้วตอนนี้ มาไกลมากดูไอ้อ้วนหน่อยอายุ17
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
เดี๋ยวเนี่ย
ใครอ่ะ ไอ้ตั้งเจ็ด
อันนี้เขารู้ตัวเนี่ย เขารู้ตัว
ไอ้เหี้ย
ชาวเผ่าทำไม
แอฟริกา กูแอฟริกา
เฮ้ย
แต่ลูกโยชิกาหน้ามันอ่ะเดี๋ยว
ไม่
ใช่
อ้าวเหรอ
ไอ้ห่ากูตาบิว
ตัดผมที่ไหน
ไอ้ร้านพม่า
ไอ้เหี้ย ดูหน้ารู้เลยมึงมีความทุกข์สมัยก่อน มีความทุกข์มากเลยเนี่ย
กูไม่ทุกข์มั้งทรงผมกูอย่างเงี้ย
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
กูยอมตัดผมอย่างเงี้ยกูทุกข์ไหมล่ะ
แม่บังคับใช่ไหมแม่บังคับให้ตัด
ไอ้ตัดผมตลกมากเลยตัดอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ตัดตรงนี้เลยนะ
ทุกวันนี้เป็นปมด้อยอะไรมาตลอดเลยป่ะ
เหี้ยเดี๋ยวดิ
ผิดโทษที
อันนี้แกล้งใช่ไหม
แกล้งกูจริงๆเลย
แกล้งเดี๋ยวเอาตอนรูปอายุ17
น้องๆเขาตกใจแย่ ไงแล้วไงแล้วไงแล้ว
หนุ่มเกาหลี
เกาลูน
หนุ่มเกาหลีกับสังกะสีคุณ
เกาหลีเดี๋ยวนี้เกาอะไร
ทรงผมนี่อย่างนี้ทั้งวัน
รอ
ธรรมดา
รอไหม
อยากให้กลับไปอันนี้เปล่า
ไม่อยากไม่มี
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มาเยอะ
ๆไกลมากแล้ว
เฮ้ยอารมณ์กูขึ้นนานๆดิ
ไม่ได้
โชว์ว่ากูหล่อ
รูปต่อไปที่เดี๋ยวเรามาทายกันก่อนว่าในรูปเนี้ยพ่ออยู่ตรงไหนโอเคป่ะ
อ๋อมีรูปเป็นหมู่กับเพื่อนด้วยเหรอ
เป็นหมู่
ขนาดนั้นเลยวะ
แต่ถ้าทายถูกอ่ะ
นี่มึงไปขุดมาจากไหนเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปไหนคือพ่อทายนะทายมา
กระบัง
เฮ้ยบังแม่
โอ้ยเท่
พ่อคือคนไหน
โน่น
คนไหน
เอาล่างสุดแล้วกัน
ยืนอยู่หลังวงซุยนู่นน่ะ
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
เอาล่างสุดอะล่างสุดขวาไอเด็กคน
ไอเด็กนรกเนี่ยนะ
เสื้อขาวนะ
ตัวเตี้ยสุดอะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่พ่อนู่นนู่นคอยาวๆนู่น
ไหนว่าคอยาวๆไหน
พ่อที่มือเท่าใบลานอ่ะนั่นน่ะ
ไม่ใช่
ไอคนเนี้ยเด็กลี
คนไหน
นู่นคนนู้นคนนี้คนนี้นี่ตะยังนี่ตะยัง
คอยาวๆ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอกเด็ก
ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวกูหาก่อน
เด็กคนล่างสุด
พี่ชายบอกเสื้อขาวโอบอกเสื้อขาวแม่คนไหน
ก็เสื้อขาวแม่ข้างหลังน่ะ
แม่บอกเสื้อขาวข้างหลังอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะข้างหลังกูเข้าไปดูใกล้ๆแล้วหน้าไม่ใช่พ่อ
ไม่ใช่พ่อ
ไม่ใช่
เฮ้ยพี่ว่าไม่ใช่แล้วพี่ว่าเสื้อดำที่ยืนเนี่ยคนหน้าสุดเลยเนี่ย พ่อ
คนไหน
ไอ้หล่อๆเนี่ยเฮ้ยมันเด็กเกินไปมันเด็กเกินไปยุคพ่อเด็กขนาดนี้ไม่มีกล้อง
มี
ยืนประสานมือเหรอ
นี่นะเป็นผ้าขาวดำ
เอาคนหลังเอาคนหลังเอาตัวยาวๆเอา
ตัวยาวตัวยาวมือเท่าไหร่ละ
นั่นเป็ด
เอา
ข้างหลังมือเอาเสื้อขาวข้างหลัง
ใช่
แม่เอาคนไหน
ก็คนหลังนั่นแหละ
เสื้อขาวข้างหลังพี่ชาติเอาคนไหน
เสื้อคนหน้าเนี่ยเสื้อดำเนี่ย
เสื้อดำที่มือประสาน
เด็กเกิน
โอ้คนไหน
เด็กเกินไป
ตัวเล็กสุดอ่ะ
เด็กตัวเล็กสุด
กูเดาแบบไม่มีปีไม่คุยเลย
พ่อ
เฉลยคนไหน
นั่
คนไหน
นแหละไอ้คนที่เอามือประพายแหละ
คนที่เอามืออย่างนี้ไม่ใช่คนเดียว
เฮ้ยไง
ขาวที่สุดนั่นแหละ
โอ้ยยุคนั้นมันมีกล้องได้ไงวะ
มึงไม่ใช่ลูกพ่อมึงจำพ่อตอนเด็กไม่ได้
รูปต่อไปเดี๋ยวเรามาดูรูปสมัยพ่อทำใบขี่จักรยานยนต์กันดีกว่า
เฮ้ย
คืออะไรนะ
ใบขี่จักรยาน
ใบขี่จักรยานมอไซค์
ผมไม่ใช่ลูกพ่อ
มึงไม่ได้มาสักนิดเดียวอ่ะ
ลูกผัวเก่า
คนนี้
นี่มันยายลี
เยลี
มันยายลี
นี่ทำตั้งแต่สาวๆเลย
แม่เป็นผู้ชายป่ะ
นี่กูบอกเลยถ้ายุคนั้นนุกป ไม่ได้เกิด
จริงไหมเนี่ย
นี่
สมัยก่อนแม่เขาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชอบแต่งตัวแบบผู้ชายเหมือนจะกึ่งไปทางทอม
ขอถามลูกสองคนหน่อยได้ไหม
ว่า
ตั้งแต่กูมาอยู่บ้านเนี่ยไม่เคยเห็นแม่ใส่เสื้อยืดเลย เคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
ไม่เคย
ไม่มี
ใช่ไหม
นี่ไงเสื้อยืดจำได้เปล่าฮิตเทคที่ไป
จำได้งูเหลือมแดกหมางูเหลือมแดกหมา
งูเหลือมกินหมา
โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเปิดรูปพ่อให้ดูจริงๆจังๆละ
นี่
มึงเนี่ยจะแวะไปเรื่อยเลยอ่ะ
นี่รูป
นี่เหรอ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
จะล็อกเกตเลย
อายุอะไรอายุอะไร
อายุเท่าไหร่พ่อ
20ไหม
15ไหม
อันนี้น่าจะ20 ก็17
อ๋อ
โคตรเก่าเลย
ทำบัตรประชาชนไอ้น่ะทำใบขับขี่
40 ปีที่แล้ว
เหมือนเนี่ยเหมือนหนุ่มจีนอ่ะที่อยู่ตามภาคเหนือเห็นป่ะหน้าขาวไม่ได้พ่อเลยมึงอะสักครึ่งหนึ่งแล้วดิ
รูปต่อไปเป็นพ่อทำใบขับขี่รถยนต์
ไม่อยากหล่อเดี๋ยวเมียเยอะเบื่อ
รูปนี้พ่อหล่ออยู่
เริ่มเข้มเริ่มเข้ม
อันนี้เหมือนอันเนี้ยเหมือนคุณครูอ่ะ
นะ
บ้านนอกใส่เพลงด้วยนะ
เพลงนี้อะไรครับคุณไม่เคยดู
ครูบ้านนอกปิยะตระกูลราชทางการแสดงตอนจบพระเอกตายเด็กนักเรียนร้องไห้กันละงม ว้าย
ปิยะตระกูลราช
หล่อไหมหล่อไหมหล่อไหม
หนักใหญ่เลยเฮีย
ตอนจบเด็กร้องไห้กันละงม
ว้าย
พ่อจบแล้วเดี๋ยวมาดูแม่สมัยสาวๆ
มา
ใครๆก็บอกว่าแม่สาวๆหน้าตาเหมือนดาราคนหนึ่งเดี๋ยวให้ทายว่าดาราคนนั้นคือใคร
โอ้โหลูกแก้ผ้ามาเลย
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยตก
ใครวะ
เฮ้ยเก่งก่อนใครวะเนี่ย
เฮ้ยแดงเรื่องอะไรเนี่ย มาเดินเหรอ
ดารา
อ๋อสมัยก่อนอยู่พาต้า
อ๋อ ใช่ ลองกูตัง เดี๋ยวนี้อยู่เขาหน่อใช่ไหม
เดี๋ยวนี้มึงพูดอย่างนี้เหรอ
ไอ้เนี่ย
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
จำไม่ได้เว้ย
เฮ้ยคนโมโหอยากให้แม่ทำได้เลยลูก
น่าจะยังไม่20หรอก ไม่รู้อ่ะ
ทำได้หรอ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูรูปแม่ต่อเดี๋ยวมีภาพขั้นภาพหนึ่งแล้วให้ทายว่าบุคคลคนนั้นคือใครที่เรารู้จักโอเคป่ะ
ยาก
โคตรเหมือนเลยไอ้เชี่ย
ใครวะ ใครวะมึงเอารูปมั่วมาปะเนี่ยใคร
คนที่คุณรู้จัก
ดูสีดูสี
รู้แล้วรู้แล้ว
สี
รู้แล้วรู้แล้ว
ไป
กูหมูกูหมู
ใช่เหรอ
ใช่ เป็นไงการถ่ายรูปสมัยก่อนของเขา
โอ้โห
มีมึงอย่าสตันดิ
นี่กระเทยเท้าเปลี่ยนไปขนาดนี้เลย
เฮ้ย
เดี๋ยวแอบขอฟุตกระเทยเท่าจากช่องชูชาติที่เขาใส่
ผู้ใดว่าเขาเป็นกระเทยเขาว่าก็สร้างหัวเขาสมมุติเจ้าว่าไป
อยู่สลิงโอ้โหเนี่ยร้องเพลงอยู่คือ
คนนี้คือกูหมู เป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวดูทุกวันนี้เดี๋ยวดูทุกวันนี้ เป็นกระเทยลุงลังไปแล้ว เขาได้กลายเป็นกระเทยลุงลังไปแล้ว
ที่บอกว่าสมัยก่อนแม่เป็นทอมเนี่ยหลักฐานที่แม่เป็นทอมคืออะไรรู้ป่ะแม่เคยมีแฟนอยู่เป็นผู้หญิง
มีรูปแฟนแม่ด้วยเหรอ
เดี๋ยวเราจะให้ดู
โอ้โหนี่เล่นสักกระเบือเลยเหรอ ฮะ นี่ถืออะไรขู่เลยเหรอ
โอ้โห
โคตรโหด
ให้ไม่ให้ให้ไม่ให้
โอ้ย หนักกันนะเราเนี่ย ฮะ
โหดโหดอ่ะ
ดูป่ะ
ไม่ใช่
แม่กัดฟันไหม
คนนี้เพื่อนกันเปล่า
อันนี้แม่แต่งหัวเนี่ย
แม่
โอ้โหไงเป็นไงบอกแล้วพ่อหล่อ
เอาภาพนี้ออกมาทำไมวะ
ช่วยนั่งท่าเดียวกันเลย
อารมณ์เรา
อ้วนลองถ่ายรูปถ่ายรูปเอาในรูปให้เหมือนในรูปหน้า
มีอะไรเปลี่ยนเลย
เฮ้ยแต่พ่อยังหล่อเหมือนเดิม
ดำยังไงดำอย่างนั้น
เป็นไง
แม่ตัวเท่าเดิม แม่ตัวเท่าเดิม
แล้วทำไมสมัย
แม่ตัวเท่าเดิมมึงเอาอะไรมาพูด
ใครวะ โอ้โหชิงฉับทัวร์ สงสัยจะไปเชียงใหม่
เราต้องมีกองไว้
เถอะเถอะเถอะ
อยู่ๆมึงก็ร้องขึ้นมา
ชิงฉับทัวร์ไง
ชิงฉับทัวร์แล้วจะเป็นเพลงพวกนี้
เฮ้ยพี่หรือเจ้าหัวพานางเอกไปเที่ยว
เฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ย
ใครวะเนี่ย
มีร่างสอง
คน แต่งงาน
ชัวร์
คนละคนกัน
แต่
อย่ามั่วอย่ามั่ว
ว่าแล้ว
เอารูปผิดมา
ผมว่า
ใช่
กูเห็นอยู่ตลาดนัดวันนั้นไอคนเนี้ยเดินร้องเพลงใส่แว่นเนี่ยคนเนี้ยเดินจูง
แก้ว
ถือแก้ว
เที่ยวชะอำมาเนี่ย
ตอนนี้แม่มีลูกยังไง
มีลูกยัง
แต่งงานใหม่ๆนี่ใส่เสื้อซ้อนสองตัว
อ๋อรู้ด้วย
แถมรูปนี้ให้เป็นรูปกูที่น่ารักที่สุด
โอ้ยเหี้ย
ที่
ของกูเอาเหี้ย
ใช่นี่เอาซะน่ารักเลย
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวเราจะกดรูปนั้นให้ดูใหม่
จะค้างรูปนั้นไว้2 ชั่วโมง
ใช่เราจะค้างเอาไว้
เราจะลาไปด้วยภาพนี้
เหี้ยดูกี่ทีก็
แล้วหน้ากูเหมือนเป็นน้ำร้อนลวกใช้หรือเปล่า เหมือนใช้ครีมมีสารเนี่ยนะตลอดอ่ะ
กูดูแล้วไอ้เหี้ยนี่ไม่มีความสุข
อาจจะเหมือนอนาคตฉันไม่มี
ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีความสุขกูรู้เลย
หลายคนอาจจะบอกว่า
เฮ้ยกูทำให้
ส่งผมไม่ได้
กูดูแววตากูรู้เลยไอ้เหี้ยนี่ไม่มีความสุข
เครียดโดนกดขี่
ถ้าคนมีความสุขเขาก็จะออกทางหน้าตาถูกปะเนี่ยเห็นปะ เนี่ย
อิ่มเอิบปะ
อันนี้มีความสุขมาก
อึ่งอ่างพองลม
กำลังใจนะพี่ผ่านมาได้นะ
สู้สู้
ชีวิตผ่านจุดที่แย่สุดมาแล้ว
เผารูสูงคิดถึง เผา
ให้กำลังใจเขาหน่อยนะครับ
เฮ้ยถือหอมยืนนี่ใช่เลย
ชอบการตัดผมมาก
เดี๋ยวรูปนี้มันแช่นานไปแล้ว
คนตัดแม่งเอาพึ่งแดดมาแล้ว ร้านไหนวะจะโทรไปเหรอ ตัดปิดได้แล้ว
วันนี้หมดแล้วเดี๋ยวเราขออำลาไปด้วยรูปนี้แล้วกันชอบมากจริงๆไป
กระเทยลุงลังครับ ลาไปสวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับ
มานี่
ใช่เปล่า
มานี่
เปล่า
แล้วตัวจริงไหนจริงไปนะ
มาใกล้นี่มาใกล้มาให้สัมภาษณ์หน่อยดิ
เป็นเลยนะ
มาให้สัมภาษณ์หน่อยดิ เป็นไง
เมื่อไหร่จำไม่ได้
แม่บอกว่า
จำไม่ได้ด้วย จำไม่ได้ด้วย
อยู่ที่กำแพงแสน
ให้เขาสั่งก่อนดีค่อยเอามา
ยังเขามาเขาไปเล่นกัน4 คนมาทำงานอยู่ห้องเดียวกัน
อ๋อ
ไปไหม
ผมก็เล่นหมดเลย4 คน
ไม่
อ่ะโอเคไปแล้วก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ